สกู๊ปวันนี้มาพูดคุยถึงคอนซาโดเรซัปโปโรกันเลยนะครับ ต้องถามกับท่านผู้ชมว่าคอนซาโดเรซัปโปโรมีสิทธิ์จะเลื่อนชั้นหรือไม่ แน่นอนเชื่อว่าหลายคนต้องตอบออกมาคล้ายๆกันหมด เพราะว่าถ้าดูกันแล้วเนี่ยโอกาสน่าจะยาก ถ้าบอกว่าจะเลื่อนชั้น แต่ถ้าพูดถึงว่าโอกาสที่จะเข้าเพย์ออฟเนี่ยมันน่าพูดถึงตรงนี้มากกว่า ตอนนี้เจลีก2จะเหลือแค่ 12 นัดเท่านั้น และคอนซาโดเรซัปโปโรอยู่อันดับที่ 11 ห่างจากโซนที่เพย์ออฟอันดับ 6 อยู่ประมาณ 10 คะแนน เพราะฉะนั้นเกมโหลก็คือ 12 แมตช์เนี่ยมันสามารถที่จะไปถึงตรงนั้นได้ถ้าเกิดว่าฟอร์มนั้นกลับมา แต่ถ้าเกิดว่าเข้าเพย์ออฟไม่ได้เนี่ยคอนซาโดเรซัปโปโรจะเหนื่อยกว่าเดิม เพราะว่าบอลเจลีกของญี่ปุ่นจะเปลี่ยนฤดูกาลใหม่ จะใช้แบบสากลก็คือแข่งกันตามแบบที่ยุโรปหรือไทยลีกนั้นปรับเรียบร้อยแล้ว โดยที่จะเริ่มแข่งกันเดือนสิงหาคม ในปีหน้านะครับ ปี 2026 แอดมินจะพูดให้ฟังนิดหนึ่ง ปกติเนี่ยเขาก็จะเริ่มที่จะเข้า pre-season กันกลางมกราคม แต่เมื่อเปลี่ยนฤดูกาลจะแข่งในช่วงเดือนสิงหาคม แล้วที่เหลือล่ะ มกรากุมภามีนา เมษาอะไรพวกเนี้ย ฟุตบอลญี่ปุ่นเขาจะมีนัดพิเศษที่จะแข่งในช่วงนั้น ก่อนที่จะเปิดฤดูกาลเมื่อเรียกกันว่าแข่งกันแล้วเนี่ยมีการคว้าแชมป์มีการที่จะไปเล่น ACL อะไรได้ปกติเลย ที่สำคัญก็คือว่าทั้ง J League 1 J League 2 J League 3 จะมีบอลนัดพิเศษนี้ ซึ่งจะแข่งกันประมาณกุมภาพันธ์ก็ถึงเดือนมิถุนายนเนี่ยจะแบ่งเป็น2สายตะวันตกตะวันออกสายละ 10 ทีม J League 1 J League 2 J League 3 เลยแบบนั้น แล้วแข่งแล้วเนี่ยก็อย่างที่บอกว่าจะมีการคว้าแชมป์ตามปกติได้แชมป์เหมือนฤดูกาลปกติทั่วไปที่ผ่านมา หลังจากนั้นแล้วเนี่ยพัก1เดือนแล้วก็จะแข่งฤดูกาลที่มีการวางกันไว้แบบสากลยาวไปเลยก็คือข้ามปีไปอีกแบบนั้น เพราะฉะนั้นคอนซาโดเรซัปโปโรถ้าเกิดว่าปีนี้ไม่สามารถขึ้นไปอยู่ใน J1 ได้ ก็เท่ากับว่าถ้าจะขึ้น J1 เนี่ยก็ต้องรอไปอีก 2 ปีนั่นแหละ แต่ก็ไม่แน่ว่า 2 ปีนั้นจะได้ขึ้นหรือเปล่าก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นครั้งนี้สิ่งที่จะทำให้ดีที่สุดเนี่ยคือเข้าโซน Pay-off ให้ได้ ซึ่งตอนนี้ภายใต้การคุมทีมของชิโงะชิบะตะโค้ชชั่วคราวนี้ก็ถือว่าเป็นงานหนักเหมือนกันถ้าพูดกันแบบนี้ แต่ว่าโค้ชคนนี้เขานิยมชมชอบมิเฮโรเปโตวิชก็เรียนรู้อะไรมากมาย จะสังเกตว่าตอนที่แข่งขันเจอกับเบลบิสอากิตะนี้ เอานักเตะเก่าที่มีกลิ่นไอของมิเฮโรเปโตวิชลงไปทางนั้น ไม่ว่าจะเป็นทาคุมะอาราโนะสุภโชคสารชาติเบรลตะอาโอกิ แล้วก็อีกหลายคนมีแค่กองหลังที่เป็นกองหลังใหม่เข้ามายังไม่เคยอยู่ในภายใต้การคุมทีมของมิเฮโรเปโตวิชและสไตล์การเล่นก็จะเล่น 3-4-3 หรือ 3-4-2-1 แบบมิเฮโรเปโตวิชรูปแบบการเล่นจะคล้ายๆกันจะเห็นว่ามันมีความแตกต่างระหว่างที่ลงไปเล่นที่เจอกับเบราบิทอากิตะฟอร์มออกมาดีเล่นออกมาดีเพียงแต่ว่าจบสกอร์ไม่คมเท่านั้นต่างกับเดกิอิวามาสะก็จะเล่นแบบเนิบๆไป play safe ไว้เป็นส่วนใหญ่ถ้ามีโอกาสจะทำได้ก็ทำแล้วการเล่นก็ต่างกันเดกิอิวามาสะเล่น 4-4-2 เพิ่งมาเปลี่ยนเป็น 3-4-3 ตอนหลังแต่ว่าตัวเองนั้นก็โดนออกไปแล้วสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือสุภโชคสารชาติได้กลับมาเป็นตัวจริงและสามารถลงได้ถึง 90 นาทีนั่นหมายความว่าโค้ชมองถึงศักยภาพประสิทธิภาพของสุภโชคสารชาติที่เล่นอยู่ภายใต้การคุมทีมของมิเฮโรเปโตวิชเรียกว่าซึมซับมาพอสมควรเลยและที่สำคัญก็คือว่าสไตล์แบบเนี้ยเขาจะเน้น 3 ตัวหน้าแดนหน้าเป็นหลักสุภโชคสารชาติอยู่ในตำแหน่งนี้ก็วางไว้ทางด้านซ้ายแล้วก็มาช่วยแดนกลางก็ถือว่าทำให้สุภโชคสารชาติเนี่ยมีส่วนร่วมมีการเล่นร่วมกับเพื่อนๆออกมาได้ดีอย่างที่เราเห็นมีเกมนี้ที่สุภโชคสารชาติมีส่วนในการทำเกมรุกต่างๆหรือกระหายหรือเล่นแบบดุดันมากขึ้นรวมกระทั่งมีการยิงประตูอีกด้วยซึ่งในสมัยที่อยู่กับเดกิอิวามาสะไม่ค่อยมีโอกาสตรงนี้เลยเพราะว่าบางทีต้องมาล้วงบอลไม่ค่อยได้บอลเท่าไหร่กว่าจะขึ้นไปนั้นก็ไม่มีโอกาสแต่ตอนนี้ก็จะอยู่แถวแดนหน้าที่คอยจะทำเกมรุกถ้ามีโอกาสก็จะยิงประตูก็สไตล์มิเฮโรเปโตวิชแบบนี้แหละถือว่าจะเป็นโอกาสของสุภโชคสารชาติภายใต้การคุมทีมของโค้ชชิโงะชิบะตะนี้ก็ต้องดูกันต่อไปเดี๋ยวเกมต่อไปจะเจอกับเวนเฟเรโกฟูนี่ถือว่างานหนักโอกาสแพ้ก็มีเหมือนกันแต่ถ้าเกิดว่าชนะขึ้นมานี้จะจุดประกายและความหวังในการจะเข้าโซนเพย์ออฟได้เลยแอดมินก็พูดกันตามที่เห็นกันแบบนี้ว่าครั้งนี้คอนซาโดเรซัปโปโรภายใต้การคุมทีมของโค้ชใหม่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดรวมกระทั่งสุภโชคสารชาตินั้นได้รับโอกาสมากขึ้นเนี่ยนอกจากเป็นตัวจริงแล้วนอกจากได้บอลเยอะแล้วทำเกมรุกแล้วอยู่ 90 นาทีเลยซึ่งไดกิอิวามาสะคุมทีมอยู่สุภโชคสารชาติไม่เคยได้ลงเท่านี้เลยอาจจะมีอาการบาดเจ็บอาจจะไม่ได้ลงแบบนี้แต่จริงๆแล้วเนี่ยหลังๆเนี่ยที่สุภโชคสารชาติสมบูรณ์แล้วเนี่ยก็ไม่ได้ลงถึง 90 นาทีจะลงประมาณ 60 นาทีแล้วก็เปลี่ยนตัวออกไปเอาคนอื่นลงไปเกมแดนหน้านั้นก็จะมีปัญหาอย่างที่เห็นแต่ปัญหามากที่สุดเนี่ยคือกองหลังนี่แหละที่ยังไม่ลงตัวสักทีนึงถ้าปิดกองหลังได้เนี่ยถือว่ายังช่วยอะไรกับคอนซาโดเรซัปโปโรได้เยอะก่อนจะจบคลิปนี้ก็พูดถึงว่า ไดกิ อิวามาสะโดนปลดไปเนี่ยแต่สิ่งที่เขาได้ฝากเอาไว้และถือว่าดีเนี่ยก็คือว่าในการแข่งขันที่เปอร์มิชโดมรังเหย้าของคอนซาโดเรซัปโปโรเนี่ย ส่วนมากเนี่ยเวลาแข่งขันก่อนแข่งขันเนี่ยก็จะมีการฉีดน้ำเพื่อให้สนามหญ้านั้นไม่ฝืดแต่ว่าปัญหาที่สนามเนี่ยคือน้ำมันไม่ค่อยจะพอ พอช่วงพักครึ่งก็จะมีการฉีดน้ำอีกเพราะฉะนั้นหลายครั้งเนี่ยมันฉีดได้ไม่เต็มที่เพราะว่าน้ำมีไม่พอก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าทำไมน้ำมีไม่พอแบบนั้นไดกิ อิวามาสะก็เลยแก้ปัญหาว่าให้เอารถน้ำเนี่ยพอสมควรเลยมาจอดไว้เลยแล้วก็ใช้ฉีดตั้งแต่ก่อนเริ่มแข่งขันและช่วงพักครึ่งก็เลยทำให้น้ำนั้นมีเพียงพอในการที่จะฉีดหญ้าในสนามก่อนและก็หลังแข่งขันทำให้วิธีเนี้ยซัปโปโรก็ใช้วิธีของเดกิ อิวามาสะมาตลอดเลยคือใช้วิธีแบบนี้แหละนี่คือข้อดีของเดกิ อิวามาสะอย่างอื่นว่ากันอีกทีหนึ่งมาคอยติดตามกันต่อไปนะครับ